รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
เจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับ กับรายการที่จะชวนให้คุณมาเป็นวิดีโอ creator แล้วเอาไปใช้ในหน้าที่การงานของคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตามแต่นะฮะ
ใช่ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนอยู่ หรือคุณจะเป็นคนที่เกษียณแล้วก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการทำเป็นงานอดิเรกของคุณก็ได้
ครับ ใช่
ซึ่งงานอดิเรกบางครั้งมันสามารถแปลงเป็นเงินได้มหาศาลอย่างคาดไม่ถึงก็เป็นได้
กลายเป็นงานประจำไปเลย
<laughs> นะครับ
<laughs> บางคนนี่ตกงานในช่วงโควิดที่ผ่านมา
ครับ
ก็อาศัยการทำวิดีโอ creator
ครับ
ได้อาชีพใหม่ ทำไปทำมากลายเป็นอาชีพใหม่
ใช่
กลายเป็นหนทางเส้นทางเดินชีวิตใหม่เลยก็มี
ใช่ครับ ผมอยากจะบอกว่าเริ่มจากสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วก่อนก็ได้ ในการจะทำคอนเทนต์เนี่ย
ใช่
เอาสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เอาสิ่งวิชาชีพเฉพาะด้านที่เราถนัดและเรารู้สึกชินกับมันเนี่ย ไอ้เรื่องพวกนี้บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่คนอื่นเขาไม่รู้มาก่อน
ใช่ คนอื่นอยากรู้ ใช่
เออ
บางคนเนี่ยคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร
อืม
เนี่ยผมไม่รู้จะทำวิดีโอให้ใครดู
ครับ
อยู่บ้านเลี้ยงไก่อย่างเดียว นั่นแหละทำวิดีโอสอนเลี้ยงไก่
อ่า หรือบางคน
<laughs> มีคนตั้งเยอะแยะเลี้ยงไก่ไม่เป็นอ่ะอยากรู้อ่ะ
เออใช่ใช่
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ฮะ
หรือ หรือบางคนครับ บางคนเนี่ยชอบไปเที่ยว
ครับ
ชอบไปหาของกิน
นี่
จะทำรีวิว จะทำอะไรเงี้ย บางทีก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงเหมือนกันนะ
นี่ ก็นี่ไงก็ทำในสิ่งที่คุณชอบไปแหละ
ก็คือชอบไปเที่ยว แล้วบางคนบอกชอบนอนอ่ะพี่
ก็ทำเรื่องนอน
<laughs> โอเค
นอนอย่างไรให้ถูกต้อง
อ่า
<laughs> ทำได้หมดครับจริงๆฮะ
ใช่ครับนี่ฮะ คือคอนเทนต์อยู่รอบตัวเราจริงๆ
ใช่ครับ
เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ สามารถอย่าไปคิดเยอะครับ
อืม
บางทีคอนเทนต์ที่ดีๆ มักจะเกิดจากความ ความที่ใกล้ตัวเรามากๆก็ได้
ครับ
เหมือนกับนักแต่งเพลงครับ เขาบอกว่านักแต่งเพลงบางทีเนี่ย
นี่
บางเพลงบางเพลงเนี่ยห้านาทีแต่งได้แล้ว
ครับ นี่
ใช่ไหม อ่ะ วันนี้เราอยากจะแนะนำเรื่องของคนที่อยากจะทำเนื้อหาเออ
ช่วงท้ายรายการแบบนี้ช่วงช่วงท้ายๆปลายปีแบบนี้นะครับเราทำรายการมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เป็นตอนที่
ครับ
สี่สิบเก้า แล้ว
ใช่
นะครับ ปลายปลายปีแบบนี้เราก็เลยมาทำนำเสนอเรื่องว่าถ้าคุณจะทำรายการประเภทนี้
อืม
มีเทคนิคหรือมีจุดข้อคิดอะไรที่ควรจะเสริมเข้าไปบ้าง
ใช่ครับ
เพื่อให้คุณทำเรื่องนั้นได้ดียิ่งขึ้นอันนี้เราจำเพาะเจาะจงเลย
เป็นเป็นชนิดของรูปแบบของคอนเทนต์เลย
ใช่ ใช่วันนี้เราจะทำเรื่องสองเรื่อง
วันนี้เราเรื่องอะไรดีครับ เรื่องอะไรครับพี่
เอารายการท่องเที่ยวกับรายการอาหารแล้วกันเพราะสองอันเนี้ยคนทำเยอะ
อ๋อ ใช่
นะฮะ
มันสนุกด้วย คนทำคอนเทนต์ที่เป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเยอะมาก
เยอะมาก
โดยเฉพาะโดยช่วงก่อนโควิดเนี่ยผมอะเสพติดคนที่รีวิวไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมาก
อันนี้อยากไปญี่ปุ่นละเซ่
โอ้โห อ่าช่วงนั้นผมชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นไง ก็แบบแฟนชอบก็ให้หาข้อมูลให้ที่ไหนน่าเที่ยวที่ไหนน่ากินผมก็ติดตามหลายช่องเลย
ฮ่า ฮ่า ครับ ครับผม
นะครับเนี่ยซึ่ง
ทำรายการท่องเที่ยว
อืม
ทำยังไงให้มันโดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ครับผมอ่าซึ่งการทำท่องเที่ยวนี่มัน
คีย์คีย์สำคัญเลยนะผมว่าพอท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นรายการเชิงสารคดีที่แบบว่าจะต้องนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว
คืออะไรครับ ครับ
ผมว่าเรื่องภาพเนี่ย
สำคัญ
มาเป็นระดับหนึ่งเลย
อืมใช่
ภาพต้องสวย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นคุณทำรายการท่องเที่ยวเนี่ยคุณต้องพิถีพิถันเรื่องการถ่ายภาพเลย
ถ่ายภาพนี้ต้องสวยเป็นพิเศษ
ใช่
ฉะนั้นคือ
จะมาแบบว่ามาล็อกก๊อกแก๊กอะไร อะไรเงี้ยทำแบบ มั่วๆไปก่อนอะไรเงี้ย มันมันจะไม่เกิดเลย
แล้วมันมันอีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของการทำรายการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
มันไปแล้วไปวันนี้กับพรุ่งนี้ไม่เหมือนกันด้วยนะสภาวะอากาศหรือสภาวะสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตลอดเพราะฉะนั้นคือถ้าทำผิดไปแล้วไปถ่ายแก้สมมติวันนี้เราถ่ายสัปอ่าสองวันนี้เราไปถ่ายพัทยาเสร็จแล้วเนี่ย
เออ ฮะ ครับ
แล้วกลับมา แล้วไปถ่ายแก้อีกมันเหนื่อยนะ
เหนื่อยสิเหนื่อย
ถูกไหม มัน <laughs> ถูกว่ามันต้องกลับไปแก้ไงเพราะฉะนั้นมันต้องเตรียมตัวเป็นดีพอสมควร
ใช่ ไม่ต้องหรอกต่อให้ถ่ายหน้าบ้านเนี่ย
อ่า
ถ่ายรอบสองก็เหนื่อยแล้ว ไม่ไหวเลยนะไม่ต้องเดินทางก็ได้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันไม่ไหวพองานแก้เนี่ยมันจะเป็นสนิมในใจอ่ะ
อืมใช่
พอรู้สึกว่าแบบเราต้องมาทำซ้ำเดิมอ่ะนะเออเพราะฉะนั้นคุณภาพสำคัญที่สุด
อืมนั่นแหละ ใช่ครับ
คิดเลยครับว่าคุณจะนำเสนอเรื่องภาพยังไง
อืม
ดูเลยครับว่าคุณมีทักษะในการถ่ายภาพแค่ไหน
อืมครับผม
นะมีทีมงานที่จะเอื้อมหน่วยหรือเปล่า
อุปกรณ์
อุปกรณ์เป็นอย่างไร
อ่าหลาย
กล้องนี่โอ้โห คือ
ต้องจริงจังเลยทีเดียว
คือถามว่า
มือถือ
อ่าสมมติมี mirrorless
อืม
ตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ
ถ่ายสวยๆได้ไหมได้
ได้นะครับอืม
อ่ามันก็สวยในระดับ mirrorless
ใช่ครับ
มี full frame แบบโอ้โหเลนส์ cinema ตุ๊กตาอย่างเงี้ย
อันนี้สวย
อันนี้ก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกถ้าคุณใช้เป็น
แต่ฝีมือหรืออุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าคนน่าจะนิยมมากในการใช้ที่จะเอ่อรีวิวตัวสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ
ครับ ครับ
ก็คือกล้องที่เป็นกล้อง Action Camera
อ๋อ
ใช่ไหมกล้อง Action Camera เนี่ยหลายรายการ
อันนี้มันมันเป็นมันเป็นสมัยนิยมก็คือ
อืม
ยุคหลังๆเนี่ยคนท่องเที่ยวเนี่ยเขาชอบที่จะอยากได้ภาพดิบๆอันนี้เป็นสไตล์ดิบๆนะฮะก็คือเป็นภาพมุมมองเดียวกันกับที่คนคนนั้น
อืมฮึ
ไปเที่ยว
เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยกัน
อ่า
อ่าอารมณ์นั้น
ก็ถือกล้องอยู่กับมือเลยนะฮะเป็นมุมแบบ
ครับ
vlog เลย ถือไปอย่างนี้ปุ๊บก็หันมาถ่ายตัวเอง
อืม
หันมาถ่ายในทิศทางที่เรามองไป แล้วก็เดินไปสดๆนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งซึ่งถ้ากล้องสั่นหวั่นไหวก็สั่นหวั่นไหวตามมันมุมมุมมันเรียว อันนี้คือขายความเรียว
อืมแต่
ไม่ได้ขายคุณภาพที่แบบความสวยงามมาก
แต่กล้องสมัยใหม่มันมีระบบการสั่นที่ค่อนข้างดีด้วยใช่ไหมกล้องตัว
ก็ดีขึ้นดีขึ้น
Action Camera อย่างเงี้ยอย่างลักษณะของรายการรายการรายการหนึ่งเนี่ยเถื่อนเถื่อนทราเวลเนี่ย
อ่า ฮะ อ่า นี่นี่
คุณวรรณสิงห์เขาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็เอาจะถือเป็นไม้คล้ายๆไม้เซลฟี่ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ติดกล้องลงไป
ใช่ครับ
ซึ่งคุณภาพของภาพอาจจะไม่ได้ว่าคมกริบอะไรแต่ก็คือสามารถสื่อสารได้ว่าโอเคนี่นะเรากำลังไปนี่กัน
ใช่ มันได้มุมภาพแบบแปลกๆ
เออ
ก็คือกล้อง Action Cam มันจะมีมุม wide ที่ค่อนข้างมาก
อืม
Perspective ของภาพก็เลย distort ไปหมดเลย
อืม
พอตึกรามบ้านช่องมันโค้งๆนี่มันก็แปลกตา มันก็ดูหวือหวาดี
ก็คือเป็นเป็นเป็นช็อตที่แบบเปิดตัวนิดๆหน่อยๆไม่ได้ใช้ยาวไม่ได้ลากยาวอะไรมาก
อ่า
อ่าเนี่ยหรืออย่างเงี้ย
แต่แต่เนี่ยฮะ มันจะมีข้อข้อจำกัด
อ่า
อย่างที่อย่างที่พี่ออสพูดมาคือ ไม่ได้ใช้ยาว ไม่ได้ยาวมาก
ใช่
คือแปลว่าอะไร
ใช่ครับ
แปลว่าไอ้สิ่งเนี้ยดูยาวๆไม่ได้
ผมปวดหัวเลยพี่
เพราะฉะนั้นอย่าไปฝืนนะ บางคนเดิน
อ่า
เดินถือ action cam ตั้งแต่คลิปต้นจนจบครึ่งชั่วโมงเนี่ย
อ่า
ปวดหัวตาย คนดูดูปวดหัว
ใช่ครับ
ให้คิดถึงคนดู
อ่าใช่
อย่าไปคิดถึงตัวเราอย่างเดียว
อีกอันหนึ่งคือเรื่องแสงครับพี่
ครับผม
เวลารายการท่องเที่ยวเนี่ยเรื่องแสงเนี่ยมันจะ
แสงธรรมชาติล้วน
ยากเหมือนกันนะเอาแค่ไม่ต้องรายการท่องเที่ยวหรอกเอา
ๆอ่ะ แสงธรรมชาติล้วนๆ มันมัน
เออ
มันสอนให้เราทำอะไรบ้าง
ครับ
หนึ่งคือคุณจะถ่ายคุณก็ต้องดูทิศทางแสง คุณต้องเลือกตามทิศทางแสง
อืม
คุณเลือก background ไม่ได้
อืม
ถ้าคุณจะเลือก background คุณต้องไปให้ถูกเวลา
<chuckles> อ๋อ
คุณต้องดูเลยว่าฝั่งทะเลที่คุณไปอ่ะ
อ่าสมมติไปถ่ายกับทะเลอ่า
<coughs> คุณคุณจะถ่ายให้เห็นท้องทะเลออกไปใช่ไหม
อืม
แล้วคุณไปตอนเช้า ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น ย้อนแสงถ่ายได้ไหม
มืด
ถ่ายไม่ได้ไง
อ่ามืดเอช ดี อาร์ ได้ไหม
ดำปี เอช ดี อาร์ ก็ไม่ขึ้น
เออ เอาไม่ไหวเออไม่ไหวจะเคลียร์
ไม่มีไม่มีอะไรที่จะ เอช ดี อาร์ ดวงอาทิตย์ได้
<laughs> มันที่สุดของที่สุดแล้ว
<laughs> ดวงอาทิตย์มันสุดๆแล้ว
อ่าทำไงครับ
นะฮะ มันเป็นไฟที่สว่างที่สุดในจักรวาลแล้ว
<laughs>
เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่มีอะไรไปสู้เขาได้ครับ
ครับผม
คุณก็ต้องไปให้ถูกเวลาไง ถ้าคุณอยากจะได้ท้องทะเลในทิศทางนี้
ยังไง
ใน direction นี้
ครับ
คุณก็ต้องไปตอนเย็นเพื่อให้แสงอาทิตย์ทอดกลับไปทางนี้
อ๋อ
มันทำให้เราต้องวางแผนการถ่ายทำอีก
ก็คือ นี่ไงคือรายการท่องเที่ยวไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าไปอยากจะไปตอนเช้าจะไปทะเลตอนบ่ายจะไปภูเขา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยหรือตอนเย็นจะไปไหว้พระไปกินอาหาร
ไม่ได้ ดูทิศดูทางดูลมดูแสง
อืม
เพราะว่าเราใช้แสงธรรมชาติล้วนๆ
ครับผม
อันนี้เป็นการบ้านที่ต้องทำมาก่อนเลย
อืมต้องต้องต้องศึกษาให้ดีนะว่าไอสถานที่ที่เราไปเนี่ยแสงมันจะเป็นยังไง
ใช่ ครับ
แสงมันจะคือผมจะสมมติหลายคนผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายคนก็เจอ
เจอไงครับ
ถ่ายรูปเวลาไปเที่ยวไม่ต้องทำรายการนะไม่ต้องทำรายการนะเอาแค่ถ่ายรูปเราไปเที่ยวทะเลเนี่ยเอาให้ชัดอย่างเดียวเนี่ย
ครับ ฮ่าฮ่า อ่า ก็ยากแล้ว
เอาเอาให้มันสว่างเราด้วยและเห็นเห็นภูเขาด้วยหรือเห็นทะเลด้วยเนี่ยเอาแค่เซลฟี่อย่างเดียวก็ยากแล้วนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายตาม
คนส่วนใหญ่จะเลือก background
อืม
จะไม่เลือกแสง
อืม
แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะดูแสงไม่เป็น
ครับ
ไม่เข้าใจคำว่าทิศทางแสงที่ถูกต้อง
อืม
นะในตอนต้นของรายการเราสอนไปแล้วนะคุณต้องไปดึงเอาความรู้ในตอนนั้นนะ
ใช่ครับ ครับ
หมุนครับ <coughs> ยกกล้องขึ้นมาครับ
อะฮะ
ยกกล้องขึ้นมาแล้วหมุน หมุนรอบตัวเลยฟืบเนี่ย
แล้วคุณจะเห็นเองว่า อันไหนมันคือ
<coughs> คุณจะเห็นว่ามันจะมีอยู่มุมหนึ่งอ่ะที่แสงมันดีดี
มัน
มันคือทางแสงที่เป็น follow นั่นเอง
อ๋อ ตาม
ตามแสง
ต้องลู่ตามแสงนั่นเอง เหมือนลู่ตามลม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เนี่ยก็คืออย่างคลิปท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะประมาณเนี้ย คือต้องใช้อุปกรณ์ อีกอันหนึ่งที่ผมว่าเป็นปัญหาของหลาย
ครับ
ๆ คนในการทำคลิปท่องเที่ยว
<coughs> นั่นคือ
เสียงครับ
เสียงเอ้ย
เสียงลมเข้า
เสียงลมเข้า
เสียง หรือเสียงแบบ เอ่อ เสียงมันบางทีมันคุมไม่ได้ถูกไหมครับเวลาเราไปท่องเที่ยว
ฮะ อ่า ส่วนใหญ่ริมทะเลลมแรง
พี่แนะนำยังไง เออ แนะนำยังไง
ก็ไมโครโฟนส่วนใหญ่ก็จะมีฟองน้ำครอบหัวไมค์มาอยู่แล้ว
เออใช่
ฟองน้ำตัวนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ๆ ในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ในระดับหนึ่ง
ครับผม
ถ้าลมแรงมากๆ ก็อาจจะทะลุฟองน้ำเข้าไปโดนหัวไมค์แล้วมีเสียงดัง ฟู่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 ปุ๊บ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 
อาบ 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 อา บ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  นี่เคยได้ยิน
อ่าเขาจะมีอุปกรณ์นะที่เขาเรียกว่า dead cat หรือว่าแมวแมวตาย
อา ทำ ครับ อ๋อ ตัว ตัว
ปุกปุยอ่ะปุกปุยเป็นขนขน
ขนๆ อะฮะ ช่วยได้ไหม
อ่าพวกนั้นช่วยได้เยอะมาก
อันนั้นช่วยได้เยอะ อะฮะครับ
นะฮะแต่ถ้าไม่มีหน้างานฉุกเฉิน
ครับ
ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ถอดฟองน้ำออก
ครับ
เอากระดาษทิชชู่พันรอบหัวไมค์
กระดาษทิชชู่
พันบางๆ เอาบางๆเลย
พันบาง
เอาแบบกระดาษทิชชู่มันสองชั้นใช่ไหมดึงออกชั้นหนึ่งเลย
ๆอา
แล้วพันรอบหัวไมค์แล้วเอาฟองน้ำครอบทับเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อา ครับ ช่วยได้เยอะ
เสียงลมจะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เหรอ
อ่า
เออ ก็คือนี่คือเทคนิคการกันลม
ใช่
นะครับ หรืออย่างเรื่องการถ่าย เอ่อ งานไป
กับอีกวิธีหนึ่งก็คือ
คือไงครับ
เราก็ยืนอยู่ ถ้าลมพัดมาทางนี้เราก็เปลี่ยนมุมไง
หันหลังให้เออ
<laughs> หันหลังให้ลมเอาตัวบังซะ
เฮ้ย ผมเคยใช้ ผมเคยใช้เทคนิคนี้
อ่า
ก็คือสมมุติว่าลมมันพัดมาทางนี้ เราก็บิดตัวนิดหนึ่งเพื่อให้ไมค์ไม่โดนลม
ใช่
แล้วเอาตัวเราอันหนา ๆ ของเราเนี่ย
ใช่
สามารถกันลมปกป้องไมค์ที่พ้นจากลมได้
ใช่
ก็พอช่วยได้นะ
คืออุปสรรคพวกนี้มันจะสอนให้คุณฉลาดมากขึ้นทุกครั้งที่คุณไปถ่ายใหม่ นะคุณถ่ายครั้งนี้คุณเจออุปสรรคอะไรคุณต้องกลับมาแก้
อืม
เช่นเฮ้ยไปผิดเวลา
ครับ
ผิดทิศทางไม่ได้แสงไม่ได้
อืม
background ที่ต้องการ
ครับ
อ่าคราวหน้าคุณต้องเลือกเวลาไปให้ถูกต้อง ดูทิศดูทางให้ดูเรียบร้อย
อืม
ไปถึงเจอเรื่องเสียงลม
ใช่ ครับ
เฮ้ยกลับมาเราต้องไปหา dead cat แมวตายใส่ไว้เพื่อป้องกันเสียงลม
อืม
ไม่งั้นเราต้องไปบิดมุมอื่น เสียมุมอีกอุ้ย
อืม
มันไปแล้วมันจะไม่ได้ดั่งใจอ่า
วิธีการจะรู้ว่าเราอยากได้อะไร บางคนไม่เริ่ม เริ่มไม่รู้ เริ่มจากไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรไง
โอ้โห
วิธีการง่าย ๆที่สุดคือไปดูยูทูบครับ
เออเออ <laughs>
ง่ายที่สุดไปดูช่องที่เรารู้สึกว่าสนุก
เออ
แล้วไปดูหลาย ๆ ช่อง ไปศึกษาไปเรียนรู้เขาว่าเขาทำยังไง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ในการถ่ายเทคนิค
เอออันนี้เป็นวิธีที่ดีนะคือคือตอนสมัยก่อนเนี่ยผมจะเริ่มเป็นช่างภาพเนี่ย
ยังไงครับ ครับ
ถ่ายวิดีโอ
ครับ
ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องมุมกล้องเลย
ใช่ครับ
นะเจ้านายผมเขาก็สอนอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าอยากรู้เรื่องมุมกล้องเหรอ
อืม
นั่งดูงานที่เขาถ่ายสวยๆสิ
อืม
มิวสิกวิดีโอสารคดี
อืม
นั่งดูไปเรื่อยๆให้ภาพเหล่านี้มันติดเข้าไปในหัวเรา
อืม
แล้วพอเรา อันนี้คือคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศนะสอน เวลาเรายกกล้องขึ้นมาเนี่ย แล้วเราเราเราหมุนกล้องเราแพนกล้องมาเนี่ย พอเราไปเจอมุมที่เราเคยเห็นแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันจะรู้สึก
ชอบ
sixth sense มันจะบอกเราว่า เฮ้ย อันนี้แหละ
สวย
อ่า
อ๋อ เพราะฉะนั้นทำการบ้านเยอะ
นี่เลย นี่คือการบ้านเรื่องของ composition หรือว่ามุมกล้องเลย
ๆอ๋อ
คุณต้องไปเสพมุมกล้องที่มันแบบว่า เอาให้มันฝังเข้าไปในหัว เอาแต่ภาพสวยๆ
อืม
เอาแต่มุมดีๆ เข้าไปให้มันอยู่ในหัวเราเยอะๆ
อืม
แล้วพอเราถ่ายเราจะเจอ
อืม เราจะชอบอะ
พอเจอปุ๊บวันหลังเป็นอัตโนมัติเลย สมมุติผมเดินไปริมทะเล
อา ครับ
ใช่ไหมฮะ มีทะเล ตรงไปข้างหน้ามีเกาะหน่อยนึงพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมฮะจัด
อืม
compose ปุ๊บ ทะเลสองส่วน แผ่นดินสามส่วน พื้นน้ำหนึ่งส่วน
อืม
ถ่ายโชว์ออกมาสวยเลย
อืม
compose อยู่ในใจแล้วนะเหมือนกระบี่อยู่ในใจแล้ว
ครับ นี่
นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำการบ้านเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
มันช่วยให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกสั่ง save save เก็บเข้าไปในสมองของเรา
ครับ
มันก็จะเป็นภาพจำไว้ แล้วเราก็จะสามารถเอามาประยุกต์ใช้วิธีการเล่าเรื่อง
ใช่ครับ
หรือปัญหาที่เกิดขึ้นเราสามารถปรับวิธีการนำเสนอได้
ส่วนเรื่องวิธีการเล่าเรื่องนี้ อันนี้ต้องไปค้นคว้าเอาเอง เพราะแต่ละคนมีสไตล์ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
คุณจะเล่าเรื่องสถานที่เที่ยว จะเล่าผิวเผิน คือรายการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่เหมือนรีวิวนะ
ยังไงครับ
รายการท่องเที่ยวเนี่ยบางคนอาจจะเล่าผิวเผินก็ได้
อืม ใช่
ก็แค่ไปเที่ยวอ่ะ
เออ ก็ไม่
มันไม่ต้องลงรายละเอียดก็ได้ว่าทรายเม็ดนี้มาจากกิ่งอำเภอจังหวัดไหนอะไรเงี้ย
เออ ใช่ หรือ
ไม่ต้องบอกต้นมะพร้าวต้นนี้มีอายุเท่าไหร่ไม่ต้อง
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นไกด์
<laughs> ที่นี่มีมากี่ปีแล้วก็ไม่ต้อง เพราะอะไรวันที่เราไปเที่ยวเนี่ย ขอให้มันยังอยู่ก็พอ
อืม
<laughs> มันจะมีมากี่ปีแล้วก็ช่าง
หรืออาจจะมีแล้วอาจอาจจะมีก็ได้ ก็ไม่ได้เป็นไร
อ่ะอันนี้ก็แนวประวัติศาสตร์
เออก็อาจจะบอกนิดหน่อยเออบอกว่าปราสาทแห่งเนี้ยสร้างสร้างมานานแล้วเป็นอย่างนี้
ก็แต่ละสไตล์ แต่มันมีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะฉะนั้น
อืม
ความข้อจำกัดมันต่างกัน
อ่า รูปแบบมันไม่เหมือนกัน
วิธีการเล่าเรื่องอันนี้เราไม่สอนคุณไปหาสไตล์ของตัวคุณเอง
อืม ใช่ แต่ละคนก็จะมีวิธีไม่เหมือนกัน แต่เราที่เรามาเล่าให้ฟังเนี่ยบางทีมันมีการแก้ปัญหาได้
ใช่ ฮะ
ในการเล่าเรื่องแล้วพยายามดูเพราะว่าเราดูคลิปเยอะๆแล้วเราก็ถ่ายทำไปเยอะๆ
ครับ ครับ
เราก็จะเห็นว่าโอเค มุมเป็นแบบนี้วิธีการเล่าเรื่องเป็นแบบไหนที่เราชอบ
ครับผม
แล้วเวลามันอัตโนมัติเนี่ยมันจะสนุกกับงานนั้น
เนี่ย
ใช่ไหมครับผม
ใช่ นะฮะ
อือฮึ
ยกตัวอย่างคลิปรายการของคุณว่านไฉได้ไหม
อ่าว่านไฉใช่ไหม
อาซาพาไปลง
อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ
<laughs> นะผมชอบมากช่องนี้นะฮะอาสาพาไปหลงของคุณว่านไฉ
อ่าอันนี้ใช่ไหมครับ อ่าครับ
นะฮะอ่านี่อาสาพาไปหลงโดยคุณว่านไฉอันเนี้ยเป็นคนที่ทำรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ครับ
โดยที่เขาใช้ skill ส่วนตัวเขา
คือ
หนึ่งคือเขามีเขาเป็นคนที่มีความเป็นนักพากย์ในตัว
อืม ครับ
มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มาก
ครับ
แล้วมีความรู้เรื่องดนตรีชอบแต่งเพลง
อ๋ออ่าฮะอ่า
อ่าเขาก็จะสร้างเรื่องของเขามานะฮะคือถ่ายคนเดียวนะ
ครับถ่ายคนเดียว
บางทีบางทีเขาไปถึงหน้างานเนี่ยไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวเจอคุณลุงคนหนึ่งเขาก็ไปสมมุติเป็นคุณลุงคนนั้น
ครับ
เขาก็ถ่ายคุณลุงคนนั้นแล้วเขาก็พากย์เสียงคุณลุงคนนั้น
อ่า
เฮ้อเหงาเหลือเกินนั่งอยู่ที่ชายหาดนี่มาเป็นเวลาสิบปีแล้ว
<laughs> เออเออตลก
ไม่มีใครลอยเรือผ่านมาเลยอะไรเงี้ยมันก็สนุกมันก็ตลก
<laughs> เออเล่าเรื่อง เออ นะ
แล้ว แทบไม่ได้พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวเลยอ่ะ
อ้าวไม่จำเป็นต้องพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวนั้นก็ได้
ไม่ต้องบอกเลยว่าที่นี่มีทรายกี่เม็ดอะไรเงี้ยไม่ต้อง
อ่าเหรอก็คือไปเที่ยวก็คือไปเที่ยว
ความสุขอ่ะคือความสุขอ่ะแล้วก็ร้องเพลงฉันมาที่นี่อะไรก็ร้องกันไป
เออ อ้าวเหรอ
สนุกสนานมันเป็นคลิปที่ดูสบายแล้วไม่ต้องคิดอะไร
อืม เออเนาะ
แล้วไม่ต้องหวังอะไรดูให้เกิดความสุขอย่างเดียวแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าวันไหนเราได้ไปที่นี่เราอยากจะไปเที่ยวแบบนี้บ้าง
อืมซึ่งแต่ละคนวิธีเที่ยวไม่เหมือนกัน
แค่นี้เอง นี่คือตัวอย่างที่ดีมากๆของการทำคลิปท่องเที่ยว ไม่ใช่แบบว่าเออตอนนี้นะครับ
อืม
เออผมขอเลย ถ้าคุณทำรายการท่องเที่ยวนะ
ครับ
คุณไม่ต้องพูดว่าสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไม่ต้องครับ
ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ
ไม่ต้องพูดครับ
อืม
นะฮะ
อ่าอย่าบอกไม่จำเป็นต้องบอก
บอกก็ได้ว่าว่าวันนี้เรามาเที่ยวที่นี่แต่ไม่ต้องพูดให้เหมือนพิธีกรอย่าพยายามเป็น
อ๋อ
อย่าพยายามเป็นพิธีกร
เออพยายาม
YouTube ไม่ใช่สถานีโทรทัศน์
อ๋อก็คือไม่ต้องบอกก็ได้สบายสบาย
ใช่ สบายสบายเถิด
ถ้าเจ๋งกว่านั้นคือการเล่าเรื่องด้วยภาพเองให้ให้ภาพมันสื่ออ่า
ใช่เนี่ยอย่างพี่วันชัยเนี่ย มามาเกาะสุมาตราครั้งนี้เขาพูดกันอย่างนี้เลย
ทีเดียวเลย
มาเกาะสุมาตราครั้งนี้พี่โหยหาน้องยิ่งนักอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า
มันก็เป็นเนื้อเรื่องไปไง
เออใช่เป็นการเล่าเรื่องอีกวิธีหนึ่ง
ใช่ไหม มันสนุกอย่างนั้นสนุกกว่า
นะครับเพราะฉะนั้น อ่าเนี่ยการใช้ภาพเป็นตัวเล่าเรื่องก็ช่วยได้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องบอกว่าสถานที่ไหนและณเวลานั้นบรรยากาศมันเป็นยังไงก็ให้ภาพอะเป็นตัวเล่าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วอาจจะใช้เสียงหรือเพลงเพลงประกอบก็ช่วยได้
เห็นไหม ภาพสำคัญที่สุด
สำหรับของการท่องเที่ยว
ภาพคือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของรายการท่องเที่ยว
อืมหรืออย่างรายการอย่างสมมติรายการที่มันเกี่ยวกับเอ่อพาไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างที่ว่าเนี้ย
อ่า
ก็เอ่อง่ายๆเลยนะก็คืออ่าเดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่นอ่านู่นนี่นั่นไปเมืองนั้นนี่เนี่ยก็คือคือผมชอบแนวสไตล์แบบว่าโอเคเหมือนเราไปเที่ยวจริงๆ
ครับ ใช่
เอา ตั๋วให้เห็นอ่าไปเคาน์เตอร์ที่ที่ที่
อ่า อันนี้ก็เหมือนแบบว่าเรียลิตี้จำลองการเดินทางอ่า
สนามบิน เออเหมือนสนามบินอ่าไปอย่างนี้คุยอย่างนี้เสร็จปุ๊บลงเครื่องบินเสร็จแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราไปหารถ
ถ้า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 แนวเรียลิตี้นี่ผมชอบคุณมิ้นไอโรมอโลน
ขึ้นรถตรงไหน อ๋อเหรอฮะ
คุณมิ้นไอโรมอโลนเขาจะ
อ่า
รีวิวตั้งแต่การเดินทางเลยนะฮะ
อืม
นั่งแท็กซี่ไปสนามบินเกือบตกเครื่องอะไรเงี้ยมีตื่นเต้นตลอดทาง
อืมเหรอ
<laughs> สนุกสนุกไอโรมอโลน
อารมณ์อารมณ์นะครับ
นะฮะ I roam alone
โอเคนะครับ
ฮะโรมมิ่งอะโรมมิ่งนะครับอ่าฮะไม่เป็นไรครับ
อ๋อฮะ โอเค
เวลาจะหมดแล้วครับ
ได้ครับ
เรื่องอาหารคงไม่ได้พูดนะครับตอนนี้
โอเค
สงสัยต้องยกไปตอนหน้า <laughs> นะฮะหมดเวลารายการก่อนนะครับแต่ว่าเรายังมีสกู๊ปพิเศษช่วงท้ายรายการที่คุณผู้ชมต้องไปดูก่อน
ได้ครับผมยินดีครับผม ครับ
นั่นก็คือแค่คลิกชีวิตก็ง่ายเชิญชมครับ
การถ่ายภาพด้วยกล้องสมาร์ทโฟนในปัจจุบันเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมาก เราทุกคนพกพาโทรศัพท์มือถือติดตัวกันอยู่แล้ว แทบจะไม่ได้ใช้กล้องใหญ่เลยด้วยซ้ำ ซึ่งภาพที่ออกมาจากการใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย สวยไม่แพ้กล้องระดับโปรเลย ยิ่งด้วยปัจจุบันเทคโนโลยีพัฒนาไปไกลมาก ด้วยระบบสนับสนุนการทำงาน คิดและปรับค่าให้อัตโนมัติ เพื่อให้ผู้ใช้ถ่ายภาพและใช้งานฟังก์ชันต่างๆ สามารถทำได้ง่ายขึ้น วันนี้ช่วงแค่คลิกชีวิตก็ง่าย มีเทคนิคสำหรับการถ่ายภาพด้วยมือถือให้ดูเหมือนมือโปรมาฝากกัน เลือกโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายภาพได้ดี ความสามารถของมือถือเป็นตัวกำหนดคุณภาพของภาพถ่ายด้วย ลองคิดดูว่ามือถือที่จะใช้เพื่อถ่ายภาพมีความสามารถด้านการถ่ายภาพเป็นหลักหรือพอใช้ เลนส์ที่ใช้ คุณภาพของไฟล์ เรื่องสีสัน การชดเชยแสงได้มากหรือน้อย หรือมีตัวช่วยจัดการภาพหรืออำนวยความสะดวกในการถ่ายภาพด้วยหรือเปล่า ดังนั้นการเลือกมือถือที่โดดเด่นด้านการถ่ายภาพ ก็จะช่วยให้การถ่ายภาพง่ายขึ้น ภาพจะสวยขึ้นได้โดยไม่ต้องคิดมาก รู้จักโทรศัพท์มือถือของตัวเอง มือถือรุ่นที่ใช้อยู่มีจุดเด่นจุดด้อยในการถ่ายภาพจุดไหนบ้าง เช่นโทรศัพท์บางรุ่นมีข้อด้อยเรื่องการถ่ายภาพกลางคืน ดังนั้นก็เลี่ยงไปถ่ายภาพช่วงกลางวันแทน การปรับตั้งค่ากล้องบนมือถือ ดังนั้นแนะนำให้ลองอ่านคู่มือของโทรศัพท์ เพื่อช่วยให้เราใช้มือถืออย่างเต็มประสิทธิภาพ การตั้งค่าและปรับแต่งจะช่วยให้ภาพออกมามีคุณภาพไปด้วย แสงเป็นปัจจัยหลัก อย่าลืมว่าพื้นฐานสำคัญของการถ่ายภาพ ไม่ว่าจะกล้องถ่ายรูปหรือกล้องมือถือ แสงเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้ภาพออกมาดูดีขึ้น มีแสง มีเงา ทำให้เกิดมิติของภาพ ดังนั้นเข้าใจแสงและเลือกช่วงเวลาของแสงที่ดีที่สุด ทำความสะอาดเลนส์เสมอ ใครจะนึกว่าเรื่องเล็กแค่นี้จะเป็นเรื่องที่ต้องเอามาบอกว่าสำคัญด้วย ปกติแล้วมือถือจะถูกเก็บในกระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋ามือถือ และถูกวางอยู่ตามจุดต่างๆ ทำให้อาจจะมีฝุ่นหรือรอยเปื้อนหน้าเลนส์ได้ ดังนั้นเวลาหยิบขึ้นมาถ่ายภาพ ถ้ามีรอยเปื้อนบนเลนส์แล้วก็จะทำให้บางโอกาสที่สำคัญ ถูกบดบังด้วยความเบลอ มัว ไม่ชัดเจน ที่เกิดจากรอยนิ้วมือ ที่เกิดจากเวลาเอามือเผลอไปจับนั่นเอง ซูมด้วยการเดิน ถ้าอยากได้ภาพที่มีคุณภาพสูงชัดเจนจากการถ่ายภาพด้วยมือถือ อย่าใช้ดิจิตอลซูม ให้ซูมโดยการเดินเข้าใกล้ หรือเดินออกห่างจากแบบ เพราะความสามารถของกล้องบนมือถือยังจำกัด ไม่ดีพอเหมือนกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ใช้ขาตั้งกล้องเพื่อลดการสั่นเมื่อถือโทรศัพท์เพื่อถ่ายภาพ บางภาพอาจจะต้องปรับความเร็วชัตเตอร์ ดังนั้นการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยทำให้ภาพไม่ชัดได้ ดังนั้นพกขาตั้งกล้องไว้เพื่อการถ่ายภาพจะได้ผลลัพธ์ที่พึงพอใจ นอกจากนั้นก็อาจจะมีรีโมทเพื่อควบคุมได้จากระยะไกลด้วย ช่วยในด้านเซลฟี่ได้ด้วย เพราะจะได้ไม่ต้องลำบากหาคนถ่ายภาพให้ หรือไม่ต้องได้แค่มุมเซลฟี่ ใช้แอปพลิเคชันช่วยในการแต่งภาพ เรียนรู้ในการแต่งภาพ ไม่ได้หมายถึงว่าแค่เลือกฟิลเตอร์ใน Instagram แล้วจบ แต่หมายถึงลองปรับแสง เปลี่ยนสมดุลแสงสีขาว หรือปรับค่าความเปรียบแสงสูงขึ้น ต่ำลง เพิ่มแสง เพิ่มเงา ซึ่งปัจจุบันแอปพลิเคชันที่ช่วยในการแต่งภาพมีให้เลือกมากมาย ทั้งแบบฟรีและแบบที่ต้องเสียเงิน แอปพลิเคชันเหล่านี้ใช้ง่าย แก้ไขภาพโดยใช้ระยะเวลาอันสั้น ปรับสีผิด ลบสิว ปรับความคมชัด หรือเติมสีเพิ่ม หรืออาจจะเติมคำพูดเข้าไปเพื่อทำให้ภาพดูน่าสนใจขึ้นได้ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่ต้องการทำให้ภาพถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือออกมาสวยงาม สมใจ และเหมือนกับมือโปรมากที่สุด ดังนั้นหากเรามีความพยายามในการเรียนรู้สนุกไปกับการฝึกถ่ายภาพ แน่นอนว่าอนาคตข้างหน้า เราอาจจะเป็นมือโปรในเรื่องการถ่ายภาพก็เป็นได้
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ อยู่ที่ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เรามีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ แล้วก็มี Facebook Page ครับ อี ที วี Channel นะครับ ให้เข้าไปติดตามกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Creator เป็นได้ง่ายจังตอนต่อไปตอนที่ ห้าสิบ เราจะแนะนำคุณทำคลิปเกี่ยวกับรายการอาหาร รวมถึงคลิปเกี่ยวกับรายการทอล์กโชว์จะทำยังไงให้น่าสนใจ น่าติดตาม มีเทคนิคน่าสนใจมาก ไปชมกันนะครับ โอเคนะ
พี่ออนเริ่มที่รายการอาหารก่อนเลยเชิญครับ
รายการอาหารเนี่ยบางคนชอบไปกิน บางคนชอบทำ
อ่า
อ่า
รายการอาหารมันมีสองอย่างไง
มีสองแบบนะ
รายการพาไปกินกับรายการทำอาหารโชว์
อ่าเอารายการที่พาไปกินก่อน เพราะว่าผม
ได้
ผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดทำเท่าไหร่
ทำ
ผมก็ชอบดูที่คนพาไปเที่ยวแล้วก็พาไปกินด้วย
พาไปกิน ครับผม
มีบางรายการเนี่ยผมดูตอนกลางคืนเนี่ยเห็นและหิว
ฮ่า
อยากจะออกไปเดี๋ยวนั้นเลย
<laughs>
อ่า
ร้านปิดหรือยังอ่ะ
เออบางทีมันจะทุรนทุรายยิ่งกว่าในเมื่อรู้ว่าร้านมันยังไม่ปิด
<laughs>
<laughs> แล้วจะอยากจะไปแต่ไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการถ่ายทำการถ่ายทำการทำรายการหรือการไลฟ์ก็แล้วแต่ร้านอาหารส่วนสำคัญที่สุดเท่าที่ผมมองแล้วรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลย
โอ้โห ครับ ครับครับ
มันทำให้รู้สึกว่าต้องถ่ายยังไงก็ได้ ให้รู้สึกว่าอาหารนั้นเนี่ยน่าสนใจจริงๆ
อ
แล้วดูแล้วสวยส่วนใหญ่จะต้องใช้ช็อตที่เรียกว่า
ืม
close up
วันนี้ช่วงแค่คลิกชีวิตก็ง่ายจะมาแนะนำแอปตัดต่อวิดีโอที่ทุกคนสามารถโหลดมาใช้ได้แบบฟรีๆ ส่วนจะมีแอปใดบ้างนั้นมาติดตามกันได้เลย วี แอล แอล โอ แอปตัดต่อวิดีโอตัวแรกนี้เป็นแอปที่ใช้งานง่ายมาก มีให้เลือกเล่นได้ทั้งแบบทำวิดีโอและ Motion Photo ที่ทำภาพให้มีลูกเล่นน่ารักน่ารัก พร้อมกับการใส่สติกเกอร์ที่มีมาให้หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะทำเพื่อลง Instagram หรือ Story Facebook ก็ทำได้ซึ่งการทำวิดีโอก็มีให้เลือกตั้งแต่ขนาดภาพต่างๆ ว่าเราจะทำไปลงที่แพลตฟอร์มไหน มีฟีเจอร์ให้เลือกเล่นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียง ปรับขนาด ใส่ข้อความ และปรับฟิลเตอร์ ที่สามารถปรับแสง ปรับสีให้กับวิดีโอได้ด้วย